สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ชัยสายฮาก็จะกลับมาเล่นเกม Syndicate นะครับ โอเค ไปลุยกันต่อ
This ain't gonna be like those tests, you know. This is the real deal. Civ casualties is a non-issue. You go after Chang, get his chip. I'll go for the mainframe, see what they got in there.
โอเค
Showtime.
เอาละลุยกัน กด A
Westmount Solutions offers the latest in inventive malware at a price that you can afford.
โอเคลงจากยานนะครับ
Don't gamble with your memories. Place your money on
อ๋อ
Datascape camouflage complete. We
Milestone
Westmount
belong.
สอง
Solutions, an Aspari company.
Assault on Aspari นะ ภารกิจของเราก็คือให้กำจัดแกรี่
I'm Gary Chang.
แชงนะครับ
Major upgrade surgery can be expensive and sometimes dangerous.
แกรี่แชง อ่า แล้วก็ดึงชิปมันออก
Westmount Solutions offers the latest in
มานะ
Okay.
inventive malware at a price that you can afford.
อืม อ่า
This is where we split up. I'll stay in touch by chip link. Make sure you get the job done. Just find the asshole and get his chip.
เอาเฮ้ย ใครอยู่ข้างหลังอะ เอา
Adrenal surge receptors fully charged.
โอ้ย ดาราค่า ตัวประกอบ
You're in my way.
ห้าร้อยบาท มาห้าวิจบ
Have fun.
โอเค เราเจอกัน ไป ลุยกัน โอเค เดี๋ยวให้เราทำการแฮ็กประตูนะครับ
王先生，欢迎光临 Westmount Solution，
อะไรอ่ะ
这里是 Aspari Research and Development 公司的心脏。We hope you have a productive stay with us.
อ๋อ มีพนักงาน ต้อนรับด้วย สวยจังเลยอ่ะ อยู่ที่ไหนอ่ะ ขอเบอร์โทรหน่อยสิ ไป อืม เอาโอ้ย ซ้อมผู้ต้องหา แม่เจ้า นี่ครับ ทำการ โอเวอร์โหลดชิป กด Q มันจะเป็นการแฮ็กชิปที่อยู่ในสมองของศัตรูนะครับ โอ้ย ไมเกรนขึ้นอีกแล้ว โอ้ย อืม ยิงทิ้งเลยเหรอ เฮ้ย สั่งให้มันยิง ยิงใส่ ใส่ ใส่ ใส่ศัตรูเนี่ย เอา เออ เอา อือ โอ้โห
Unpredicted behavior from breach. Uploading log file to Eurocorp R and D.
โอ้โห ไอ้นี่ดวงกุดแท้ๆ เสียใจด้วยนะ ม็อบ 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 โอเค แค่นี้แหละ
I disabled the alarms for the moment. Shouldn't have to worry about internal security for a while.
อ่า
The blockade of the Panama Canal by Cayman Global City Rap.
เออ นี่สุริไซด์ก่อนเลยครับ ฆ่าตัวตาย บึ้ม นี่นี่โดนล้มล้ม เดี๋ยวเดี๋ยว มามามาเข้ามามาเข้ามา เพื่อ โอเค headshot อ่ะมีมาอีกไหมไม่ดิไม่ดิมา เข้ามา ไม่กลัวหรอก
Soft asset Gary Chang. Line of sight.
อ๋อ อ้าวเข้าไม่ได้นี่หว่า เลเวลห้า security นะ โอเคเดี๋ยวเราต้องหาทางอื่นเข้าไป อ๋อโอเคเปิดฝาท่อ เอ้ยอือ เอาดึงออกมาเออ อ่าโอเค อ่ะลอดลงไป อ่า
Picking up encrypted transmission to soft asset Gary Chang.
ฮะ
You think he knew we were sharing data?
I don't know. They're sending agents for you, Gary. You gotta get out of there.
Oh, shit.
ใครส่งข้อความมาให้วะ
They must be...
You've got to get out.
Running decryption for full cleanup.
คุยกับใครอ่ะ
Datascape camouflage disrupted.
ลงไปปึ๊บ
Shit. Come on, come on! If you try to kill me, I'll blow the chip.
เอ้ย
That's what you came for, right?
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผมขอคุยอะไรด้วยหน่อย
You'll never stop us!
เอา โถคุณพี่ครับ
Executive biochip detected on soft asset Gary Chang. Extract for analysis.
คือแค่อยากถามว่า Intel Gen สิบเนี่ยราคาตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับเห็นเพิ่งเปิดเปิดตัวมาไม่นานนี้เองอะโถ อดถามเลยกู อ่ะดึงชิปมันออกมา ดึงเป็นเป็นการดึงชิปที่โหดมาก อ่ะ <coughs> อืม โอเค
Extraction complete. Upgrading.
อ่า Aspari Dark Chip โอเคกรณีในกรณีนี้นี้นะครับที่เรา ดึงชิปของศัตรูออกมาแล้วนะครับ มันก็จะได้เออ แต้มมาสองแต้มนั่นเองนะ โอเค skill ทั้งหมด มันจะมีอยู่ สิบ เจ็ด skill ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นเป็นทีละ skill แล้วกันนะอันไหนที่พอแปลได้ก็จะแปลอันไหนที่ไม่ได้ก็ข้ามไปนะครับ โอเคอันแรกเลยนะครับก็ มันจะบอกว่า reduce all damage taken by ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออมันจะแปลว่าลด damage ทุกอย่างที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เรามาดู skill ต่อมา อันนี้จะเป็น regenerate regenerative overlay นะครับ Regenerate เจ็ดเปอร์เซ็นต์ of your total health per second while in Dart Overlay Mode นะครับ ก็คือมันจะเป็นการเด้งเลือด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อจำนวน เอ่อจำนวนแต้มของเราทั้งหมดนั่นเองนะครับ เอ่อในขณะที่อยู่ในโหมด Dart Overlay นั่นเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อวิด้วยนะ Emergency Resuscitation Brief in แปลอะไรกันไม่รู้ <laughs> When close to death นะครับ มันจะประมาณว่าอมตะชั่วคราวในกรณีที่เราใกล้ตายแล้วนะครับ ก็คือ พอถึงช่วงที่แบบว่าเลือดเราลดเหลือแบบสาหัสมากแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะช่วยให้เราไม่ให้ตายนะครับ Perforator Increase backfire damage by ร้อยเปอร์เซ็นต์ Increase vulnerability duration by ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่ม skill <coughs> Backfire นะครับ Augment Overlay ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Damage Bonus while in Dart Overlay Mode อันนี้ก็คือเมื่อเราอยู่ในโหมด Dart Overlay ปุ๊บเนี่ย มันจะเพิ่ม Damage ให้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บรรทัดล่างนี้นะครับ Damage taken reduced by ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ while in Dart Overlay Mode ก็คือ อ่า Damage จะได้รับ อ่า Damage ที่ได้รับเนี่ยลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในโหมด Dart Overlay นะ Regeneration Boost นะครับ Regeneration Activates ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ faster เอ่อ อันนี้จะเสมือนเป็นการเด้งเลือดให้เร็วขึ้นนั่นเองนะ อีกอันหนึ่งก็เป็น Regeneration Heals at a สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ increase rate อ่า Killing Spree double the amount of time before the rampage timer resets. Increase damage by ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ for each kill during a rampage เออ อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ โอเค ข้ามไป อันนี้นะครับ จะเป็น lowers the time it takes to reload lower the time it takes to swap weapons อันนี้มันจะเหมือนเป็นการบอกว่า เออมันจะรีโหลดได้ไวขึ้น แล้วก็สับอาวุธได้ไวขึ้นนั่นเองนะ Backfire now affect a third target อันนี้มันจะบอกว่า เอ่อ skill Backfire ที่เราที่เราใช้นะครับ จากเดิมอ่ะ มันจะโดนศัตรูแค่สองคน ทีเนี้ยพอเราอัพตรงนี้ปั๊บเนี่ย มันจะเพิ่มเป็นสามคนนะครับ โอเค Dampen Blast you take สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ less damage from explosive attack immune to damage from your own explosive attacks นะครับ อันนี้น่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ ระเบิดนะ ก็คือจะทำให้ทนต่อการโดนแรงระเบิด ได้มากขึ้นนั่นเอง Double the amount of ammunition and grenades that can be carried อืมอันนี้ไม่มั่นใจแต่มันน่าจะเกี่ยวข้องกับ การเก็บอาวุธอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นะ โอเค อันนี้ protective shielding enables protective shield อันนี้จะเป็นการเอ่อ เอ่อเพิ่มเกราะให้เรามีเกราะติดตัวเอาไว้นั่นเองนะครับ Maximum duration of Dart Overlay Mode increase ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นการเพิ่มการใช้งานของ Dart Overlay ให้นานขึ้นนั่นเองนะ Adrenaline Rush increase energy gain from all source by สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเพิ่มพลังเหรอ เพิ่มพลังเหรอ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน Stability Scatter reduced by ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Recoil reduced by ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะ scatter เนี่ยมันจะเป็นประมาณว่า ยิงแบบกระจัดกระจายนะครับ ตรงนี้มันจะลดลงไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือยิงเกาะกลุ่มมากขึ้นนะ ส่วน recoil เนี่ยจะทำให้ปืนนิ่งขึ้นนั่นเองนะ Executioner performing a melee execution heals you ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ of your maximum health อันนี้มันจะเหมือนประมาณว่าเมื่อเราโจมตีศัตรูในระยะประชิดเนี่ย เออมันน่าจะ heal เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ Safeguard อันนี้ base base health increase by สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นการเพิ่มเลือดให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีเนี้ย ทั้งหมดมีอยู่ สิบเจ็ด skill อ่า ในกรณีที่ผู้เล่นเล่นใน hard mode เนี่ยนะครับ ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ว่าให้เราอัพเลือดนำไปก่อนเลยนะครับ อ่าฮะ นี่ครับ แล้ว total health ที่ได้ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะเพิ่มให้มากขึ้นอีกนะครับ แล้วก็อันที่สองเหลืออีกแต้มหนึ่ง ก็ให้อัพอันนี้เลยนะครับ Enable Protective Shield เพิ่มเกราะนะครับ อ่า แล้วหลอดตรงนี้ก็จะเพิ่มอีกเป็นหลอดสีฟ้านั่นเองนะ โอเค เราจะอึดขึ้น อ่า ตายช้าลงนั่นเองนะ โอเค
That's one less asshole to worry about.
เนี่ยครับ
Now let's get out of here.
นี่ครับ อ่า หลอด
I can unlock the door for you now.
ตรง กลางเนี่ยครับมันจะเป็นสีฟ้าๆ
You need to get that chip to H Q.
ล้อมรอบอยู่
Get back to the dropship.
นี่คือชิล โอเค เดี๋ยวเราออกไปจากที่นี่กัน มา เข้ามา มา มา มีอีกไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแฮกป้อมปืนก่อน เดี๋ยว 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 โอ้โห โอ้โห อ่ะ ซุยไซด์เลยแล้วกัน อ่า ไมเกรน มา โอเค หมดหรือยัง โอเค หมดแล้วนะ เฮ้ย ยังไม่หมด โอเค อ้าว เพิ่ง เพิ่งล่วงอะโถ ไป อืม อันนี้ทำอะไรจ๊ะ อันนี้
What the?
ขอปืนด้วยครับ
Oh, no! Don't kill me!
ขอปืนด้วย โอเค ปืน อันนี้เป็นปืนอันใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า อี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสิบหก Gauss Gun นั่นเองนะ โดยปืนนี้มันสามารถยิงแบบล็อกเป้าใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับ โอเค ครบหรือยังวะ สองร้อยสามสิบ โอเค น่าจะครบแล้วแหละ อ่ะฮะ พอมัน
Ceramic A D A P glass. Armored against projectile and thermal assault.
อ้าว อุ้ย มันล็อกประตู
Susceptible to high caliber impact at low temperatures.
อืม โอเค พอมาถึงตรงจุดนี้นี่นะครับ ให้เราทำการแฮ็กระบบตรงนี้นะครับ อ่า เพื่อให้ไอเย็นพ่นไปที่กระจก หลังจากนั้นเราก็ทำการยิงใส่กระจกนะครับ อ้าวทำไมยิงไม่ได้วะ เดี๋ยวก่อนนะ เออ ปืนสั้นยิงใส่ไม่ได้แต่ใช้อันนี้ยิงได้ซะงั้น โอเค อันนี้นี่ครับ นี่ครับ ล็อกใส่เป้าหมายแล้วก็ยิงครับ นี่ เห็นไหม อ่า นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว แค่นี้ แค่นี้เอง ไป
Detecting threat.
แค่ไม่ได้แอมกูหรอก นี่ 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 ล็อก ล็อก มา มา โอ้โห อย่างกับหนังเรื่อง The Fifth Element มา โอเค มาอีกเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ซุยไซด์ไปเลย อ้า ไมเกรน เอือ ตาย โอเค อันนี้เป็นปืนที่ชื่อว่า ทา สามสิบเก้า Rifle นะครับ โดยการยิงมันจะมีอยู่สองโหมดนะครับ โหมดแรกก็คือยิงอัตโนมัติ โหมดที่สองจะเป็นการยิงแบบเครื่อง เครื่องยิงลูกระเบิดนะ ไป อุ้ยโอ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 ้ยมา มา มา เจอปืน เจอปืนกอสหน่อย นี่แน่ <laughs> เสร็จ โอเค มาเว้ย เรา ทำไมมานอนแองแมงอยู่เงี้ย มา เดี๋ยวส่งเคราะห์ให้แล้วกัน นี่แน่ ราตรีสวัสดิ์
Eurocorp extraction vehicle flying.
อุ้ย ยานเราโดนถล่มอยู่ เฮ้ย อย่า มา โอเค ไปไปไปเอาเฮ้ย อันนี้เป็นโดรนนะครับ มีม่านพลังด้วยนะครับ อันนี้เราไม่สามารถยิงได้นะครับ เราต้องทำการแฮ็กก่อน โอเค นี่ครับ โอเค ไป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  หนีออกไปจากที่นี่ อุ้ย กระสุนหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 มีโดรนด้วยว่ะ อุ้ย มา ไมเกรน โอเค เคลียร์หมดหรือยัง หมดแล้วนะ
Tangos approaching from all sides. We need to take off.
ไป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 หนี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 เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาโอ้ย เอา เวรกรรม ไม่ได้หนีแล้ว โอ้
Shit. Okay, leave Plan B up to me.
โอเค ไปแผนสอง
Receiving coordinates from Agent Merritt.
เลย เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราไปตามหาเ
Receiving Eurocorp upgrade protocol.
มริตกัน โอเค เดี๋ยวเรา
Firmware updated.
เดี๋ยวเราลงตรงนี้กันนะครับ Evaluate Adapt Destroy
Dart Space Tactical Simulation initiated.
หืม
Activating performance tests for Dart six backfire application.
Milestone ที สอง Backfire
This application overloads chipped weapons and deals minor damage to the carrier.
Backfire ก็คือเป็นการ
Enter the practice area to begin test.
ช็อตอาวุธศัตรูนั่นเองนะ เพื่อให้ชะงักชั่วระยะเวลาหนึ่ง
Starting test.
โอเค เริ่มทดสอบได้
Activating backfire application.
เบอร์สี่ใช่ปะโอเค กดทำการ backfire โอ้ย นี่ครับ ช็อตอาวุธศัตรู นี่ โอ้ย
Practice area complete.
โอเค
Targets become more vulnerable to damage for a short time after a successful backfire breach. Enter the challenge area to test the full potential of the backfire application.
นั่นแหละ เราไปปฏิบัติจริงเลยนะครับ
This challenge combines the use of firearms and the backfire application.
โอเค เก็บอาวุธ
Starting challenge. You must eliminate the minimum number of required targets. Your ammunition will be limited.
โอ้โห อ่ะ ทดสอบ ปื๊ด เอาโอ้ย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
Perfect performance. Well done.
ไม่ต้องใช้ backfire ก็ได้มั้ง
Exit the simulation.
ยิงใส่หัวทั้งหมดทั้งห้าคนก็จบแล้ว <laughs> โอ้โห ทดสอบแค่นี้เองเหรอ เออ ไป ลุยกันต่อ อ่ะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ